สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยากอยู่กับพวกเรา allMixedUp Room อีกแล้ว วันนี้เรามาทำงานที่จังหวัดชลบุรีที่อำเภอศรีราชา เราก็เลยพามาเที่ยวที่ตลาดปลาที่ บางแสนครับ เป็นครั้งแรกของเรา นี่ข้างหลังนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย นี่ ทางเข้าไป เดี๋ยว ไปดูกันว่าในตลาดปลานี่มีร้านอะไรมั่ง นี่ ที่เห็นร้านแรกนี่ เป็นร้านเนื้อย่างสไตล์ญี่ปุ่น โอ้นี่ดูดิ เหมือนญี่ปุ่นเลยนะ ต้นซากุระ ซากุระก็ นี่ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะ ร้านนี้เป็นร้านเนื้อญี่ปุ่น ข้างในก็ นี่ครับบรรยากาศก็จะเป็นแบบ สไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย มีเนี่ยจัดร้าน เหมือนเป็นร้านปิ้งย่างอิซากายะแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลย ก็วันนี้เป็นวันศุกร์ ช่วงเย็น ดูแล้วถ้ามืดๆน่าจะ คนเยอะกว่านี้นะ ตอนนี้ก็เริ่มมี นักท่องเที่ยวมีลูกค้ามา หาซื้ออะไรกินกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างใน ตรงนู้นมีอะไรอีกบ้าง มีจุดถ่ายรูปตรงไหนบ้างครับ
โอ้มีร้านขนมเพียบเลย
นี่ นี้ไข่หวาน ไข่หวาน ร้านไข่หวาน ญี่ปุ่น ไม้เท่าไหร่อ่ะ ไม้ละ60 บาท เฮ้ย ไม้60 บาท ที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่นะ ตอนที่เราไป
30มั้ง
100 เยน
เออ
100 เยนก็ไม่โอ้โห30
ถูกมาก
บาท ที่นี่60 บาท อันนี้จะเป็น โลกุปัง ไม่ใช่โดนัทเขาบอกเป็นครัวซองทรงขอนไม้
โอ้ฟัง โอ้
โอ้ดูดีดูดีอยู่ นี่ร้านก็ดูดี
มีนี่ด้วย อะตอมอะตอม <laughs> นี่ไง
ป้ายก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย นี่มีอะตอมด้วย นี้จะเป็น ชาเมน ชานมราเมงสไตล์ญี่ปุ่น ดูดีอยู่ครับ นี่คือถนนที่จะมุ่งหน้าไป ที่บางแสนนะครับ เส้นนี้นี่ที่เห็นนั่นก็ตลาดปลาเป็นป้ายอยู่ แล้วก็นี่จุดถ่ายรูปแบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนี่ มีทำเป็นทางลงเหมือนกับเป็น รถไฟใต้ดินที่ประเทศญี่ปุ่น นี่แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นแหล่งรวมอาหารทะเลนี่น่าจะเป็นแบบสไตล์ไทยไทยสไตล์หน่อย นี่ร้านนี้ยังไม่เสร็จ ไปเดี๋ยวเรา เข้าไปดูกันอีกว่ามีอะไร ร้านนี้ จะเป็นเนื้อวากิว นี่ยาว 12 นิ้วไม้ละ150 ตรงนี้จะเป็นร้านไอศครีม อันนู้นก็จะเป็นคาเนะโมจิ อ๋อเป็นร้านราเมง ตรงนู้น นี่ ทุกอย่างทำเป็นเหมือนญี่ปุ่นไปหมด นี่มีโต๊ะนั่ง เหมือนญี่ปุ่นเลยนี่มีสถานีรถไฟญี่ปุ่นด้วยเห็นเปล่า ทำดีอยู่อ่ะไป ไปดูข้างในกันไปเดินต่อไป แล้วก็ อันนี้ซอยที่2อันนี้จะเป็น ร้านเนโกะครับจะเป็นเหมือนน้ำปั่นนะ เด็กๆปั่นกันใหญ่เลย ส่วนอันนี้จะเป็น เหมือนจะเป็นวอฟเฟิลอ่ะ นี่ ดูดีอยู่ครับอันนี้ นี่มีแซลมอน นี่เป็น เหมือนทาโกะปะปลาหมึก อ๋อนี่ไงอ๋อเป็น อ๋อปลาหมึกใหญ่ๆอยู่ ไป ต่อ นี่ขนมปังแบบญี่ปุ่น นี่ อันนี้น่ากินอยู่ ไทยากิ ขนมปังเป็น รูปปลาแบบที่ประเทศญี่ปุ่นนะ นู้นจะเป็นน้ำปั่นสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นบาร์บีคิว อันนี้ จะเป็นร้านขายเห็ดออรินจิเห็ดย่างหมาล่าสไตล์หมาล่า อ๋อมีป้ายกุริโกะอยู่ข้างหลังด้วย มีน้ำปั่น นี้เป็นไทยสไตล์ลูกชิ้นนะ นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกี๊ยวซ่าครับ แล้วก็นี่ตอนนี้ เวลา5 โมงกว่า ก็มีวงดนตรีสดมาเล่นด้วยนะครับตอนนี้ แล้วก็เป็นลานที่เราสามารถที่จะซื้ออาหารแล้วก็มานั่งกินดูดนตรีสดแถวนี้ได้ นี่ พาไปดูตรงอื่นต่อ นี่มีตู้กดน้ำเหมือนที่ญี่ปุ่นเลย ไม่รู้ใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ เอ๊ะแต่ว่ามันมีไฟอยู่นะ น่าลองอยู่นะ นี่มีตู้กดน้ำอยู่2ตู้เลยแล้วก็มีที่นั่งให้ถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวเราดูลองดูดีกว่าว่ามัน ลิลองดูดิมันกดได้จริงหรือเปล่า กดได้จริงเปล่าเนี่ย
น่าจะกดได้ปะ
เดี๋ยวลองดูดิ สรุปตู้กดน้ำเป็นแค่พ็อปนะครับกดไม่ได้นะ <laughs> แต่มันมีไฟนะมันตู้กดน้ำจริงๆเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นนะแต่มันกดไม่ได้นะ มา ไปเดินดูต่อ ตรงนี้จะเป็นเอ็นไก่ทอด นี้จะเป็นสไตล์ปิ้งย่าง แบบญี่ปุ่น นี่เป็นร้านยำแล้วก็อันนี้เป็นพวกขาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อยู่นี่สไตล์ นี้จะเป็นร้านแบบไทยๆเลย นี่ฝั่งนี้ก็เป็นซาชิมิ มีปลาหมึกช็อตด้วย นี้ ขนม นี่เป็น ไดฟุกุ ขนมรังผึ้ง มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะอยู่นะ ตรงนี้ มีอินดิเที่ยวดีด้วย <laughs> มี ป้ายแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลย อันนี้พอข้ามมาแล้วนี่ก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เป็น โซนญี่ปุ่นพอถัดมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้จะเป็นโซนอาหารทะเล แต่ก็ยังมีความเป็นสไตล์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดๆอยู่นะ เราไปเดินดูข้างหน้ากันสักนิดดีกว่าไป ว่าที่เขาเป็นจุดเช็คอินให้ถ่ายรูป มี อะไรบ้าง นี่ครับพอถัดมาข้างหน้านี่ก็จะเป็นแบบนี่เลย โซนนี่มี ปลาห้อยเหมือนตลาดปลาที่ประเทศญี่ปุ่นเลย ที่จะมีปลาห้อยๆอย่างนี้อันนี้ไฮไลท์เลย เป็น สถานีรถไฟ เหมือนประเทศญี่ปุ่นที่เป็นทางลงสถานีใต้ดิน เป็นสถานี ที่ลงใต้ดินที่ประเทศญี่ปุ่นนะที่เมโทรอ่ะเนี่ย ดูเขาทำดีนะนี่ทางขึ้นแต่ว่าไม่ได้มีทางลงจริงๆนะแต่ป้ายนี่คือใช่เลย นี่ครับป้ายใช่เลย บางแสน station ศรีราชาแล้วก็ไปแบงคอก ทำป้ายสวยเลย ทำป้ายเหมือนอยู่ โน่นข้างในก็ยังมีร้าน ที่เป็นร้านอาหารข้างในอยู่หลายๆอันอยู่เดี๋ยวเข้าไปดูต่อ แล้วก็นี่ครับฝั่งนี้จะมี ป้ายกุริโกะมี เป็นป้าย สัญญาณไฟจราจรประเทศญี่ปุ่น แล้วก็จะมีเสา โทรอิทางเข้า ทางฝั่งที่เป็น โซนที่เป็นอาหารทะเล ตรงนี้ก็ยังมีร้านอาหารหลายๆร้านอยู่ ชานม ขายกระเพาะปลา อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นสุโอ้ย กันเบ้ แมงกะพรุนย่าง ก็อันนี้เป็น แซลมอนย่างเนย จะมีร้าน เนื้อย่างข้างบนก็จะมี ป้าย ญี่ปุ่นเลย โอ้นี่เหมือนอยู่ที่ โอซาก้าเลยครับมีทาโกยากิอยู่ นี่ทำป้ายใหญ่ๆเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่น ก็จะมีขนมปลาอยู่ ตรงนี้ เป็นเคป เหมือนอยู่ที่ ฮาราจูกุ จะมีร้านเกาหลีแล้วก็จะมีร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็จะมีที่ ให้นั่งได้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในต่อว่าในโซนตลาดปลา มีอะไรมั่งแต่ที่เห็นนี่ก็มีร้าน อาหารญี่ปุ่นเยอะอยู่นะ นี่ครับเข้ามาในโซนของตลาดที่เป็น อาหารทะเล ของสดอาหารทะเลก็จะมีของฝาก นี่ ตรงนี้ก็มีร้านน้ำ ขายซูชิเป็นคำๆ เหมือนในตลาดนัดทั่วๆไปของเรา ก็เดี๋ยวเข้าไปดู ข้างในก็ยังมีโซนที่ให้นั่งกินได้อยู่นี่มีหอยนางรมด้วย
โอ้ตัวเบลอเลย
นี่มีหอยนางรมตัวใหญ่อยู่ ขายอยู่นี่ ฝั่งนี้จะเป็นโซนอาหารทะเลมีหมึกช็อตอยู่ นี่ข้างในก็มีที่นั่งอยู่ ฝั่งนี้ร้านจะไม่เยอะเท่าไหร่ มีปลาหมึกย่าง ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องปลาหมึกช็อตอยู่แล้วนี่เป็นโซนอาหารทะเล นี่ดูแล้วเขาก็ปิดไปเยอะนะช่วงนี้ เวลานี้เนี่ยก็มี โซนขายอาหารทะเล เป็นปิ้งย่างไปเลยได้นี่ฝั่งนี้เป็นปู นี่ โซนอาหารทะเล ตลาดปลาจริงๆอันนี้ นี่มีกุ้งขายอะไรขาย ครับก็ฝั่งนี้ก็รวมๆจะมีที่นั่งอยู่แต่ว่าฝั่งนู้นดูจะเป็นแบบสมัยใหม่หน่อย เดี๋ยวเราไปลองดูว่าวันนี้เราจะ หาอะไรมานั่ง กินอะไรกันดีแล้วก็นี่ครับ สุดท้ายเดินไปเดินมาก็นี่เรียบร้อย สุดท้ายเดินไปเดินมาก็เรียบร้อย เราเลยต้องมา หาอะไรดื่มกันซะหน่อย โอ้โหนี่ปลาหมึกเหมือนที่ญี่ปุ่นนี่เขาอัดรีดแบนๆนี่แผ่นใหญ่เท่ากระดาษ A4 เลย แล้วก็มีเนื้อย่างมีเห็ดออรินจิแล้วก็มีน้ำมะตูมหน่อย พัก กินอะไรหน่อยครับ ตอนนี้ เชฟพามากินอะไรครับ
ไอติม ทามะลาวา
มาลาวาไอติม ไข่แข็ง เลือกเครื่องได้3อย่าง9 บาทนี่ กินของคาวเสร็จมาต่อของหวานเลย นี่ร้านอยู่ตรงนี้ ตอนกลางคืนนี่บรรยากาศ ดี ตอนกลางคืนนี่บรรยากาศ ดีมากครับตอนนี้ ไป นี่ร้านเนื้อย่าง ก็ ที่ตลาดปลาบางแสน พอตอนกลางคืนก็ บรรยากาศน่ามาเดิน เล่นอยู่นะครับ ถือว่า ก็ให้ความรู้สึก คิดถึงญี่ปุ่นได้ในระดับหนึ่ง อากาศตอนนี้ก็ไม่ร้อนมากด้วย ก็เดี๋ยว เรา จะไป เดินเล่นต่อกันที่ หาดวอนภาที่บางแสนต่อนะครับเดี๋ยวไปรอติดตามกันต่อ แล้วก็ จาก ตลาดปลาที่บางแสนเมื่อกี้ขับมานิดนึงก็มาถึงนี่ครับ หาด วอนภา ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเหมือนสตรีทฟู้ดไปแล้ว ก็ วันนี้เราก็เลย มากิน ข้าวไข่เจียว <laughs> ริมทะเลเมื่อกี้ไม่อิ่ม นี่บรรยากาศดูบรรยากาศนะ นี้ข้าว39 บาทริมทะเล
เสียงคลื่นเสียงคลื่น
ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็คงจะกลับบ้านแล้ว รอให้รถมันหายติดด้วย ก็เดี๋ยวยังไง หลังจากนี้เดี๋ยวเราคงกลับบ้านแล้ว ก็ยังไงวันนี้เหมือนเป็นคลิปสั้นๆพามาเที่ยว ที่บางแสนตลาดปลาบางแสน ก็ยังไงวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ